สองพี่น้องภูเก็ตจากประเทศออสเตรเลีย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับซุปเปอร์มวยไทยไฟท์ถล่มโลก มวยรอบคู่แรกนักมวยมุมน้ำเงินครับ จากออสเตรเลียครับ ชาลี
27 ไฟต์นะครับชนะ 22 แพ้ 5
โอ้โหรูปร่างดีเหลือเกินครับชาลี
มาพบกับนักมวยทางด้านมุมแดง จู่โจมทีเด็ดโล่เงินจากประเทศไทย
จะจู่โจมสมชื่อหรือเปล่าครับ นักชกจากประเทศไทยครับจู่โจมทีเด็ดโล่เงินชกมาแล้ว60ครับชนะ48
ไหนน้องนนท์โชว์หน่อยครับ
คู่แรกออสเตรเลียเจอไทยนะครับ
ตัวอะไรครับต่อตัวอะไรครับ
คู่สองโปแลนด์พบกับเม็กซิโกนะครับโอ้โหชกมวยรอบ
ตัวอะไรเอ่ย นนท์ต่อตัวอะไรเออ
น่าลุ้นน่าลุ้น
โปแลนด์ทัวร์นาเมนต์
เออเออเออตัวอะไรลูก
นักมวยไทยนี่มวยรอบนี่เท่าที่จัดมาซุปเปอร์มวยไทยไฟท์ถล่มโลกนี่
ตัวอะไรครับ
ยังหาแชมป์ยากเหลือเกินนะคุณนนท์นะส่วนใหญ่จะแตกต่างกันหมดนะครับวันนี้มาดูครับนี่ครับเจอกันนะครับระหว่างชาลีจากออสเตรเลียนะครับเจอกับจู่โจมทีเด็ดโล่เงิน
นี่ตัวอะไร โอ้ สูงจังเลยโอ้สูง สูง มันสูง
72.5 เท่ากันนะครับสูง 175 กับ 182 โอ้โหสูงกว่ากันหลายเซนเลย 7 เซน
เอามาแล้วนี่ผลงานน้องนนท์ อ่ะยกโชว์หน่อยลูกยกโชว์หน่อย ยกโชว์หน่อยครับ
ชาลีครับมาจากออสเตรเลียนะครับอายุ
ยกโชว์หน่อยครับ
18 ปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มาซ้อม
น้องนนท์ยกโชว์หน่อยลูก
อยู่ที่ค่ายศิษย์สองพี่น้องที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นนักมวยที่ถนัดขวาโดยเฉพาะหมัดขวานี่
เอ้าเอ้าเอ้า
เขาบอกว่าจู่โจมจะเผลอทำนี่
อ่ะบ๊ายบายก่อน
เดี๋ยวโดนหมัดขวาของชาลีร่วงเด็ดขาด
บ๊ายบาย